สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวโอ้ยแหลก รีวิว mod สโนโกเลมนะครับ <laughs> แต่มันไม่ใช่ mod สโนโกเลมธรรมดานะครับ เดี๋ยวคอยดูครับ ปรับสักนิดโอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขออภัยครับ มันจะแหลกแหลกหน่อย เพราะแม่งเจ๊งแล้วไอ้เป็ดเอ้ย สร้าง ตัวมันจะเล็กๆ แถมร้องเสียงมอย ดูครับ นี่คือมันชนสิ่งทุกอย่างมันจะพังหมดเลย โอ้ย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  โอ้ยแหลกแหลกแหลกคนที่ดูอยู่ต้องขออภัยด้วยนะ โอ้ยแหลกแหลกไอ้จีตรงนี้ผมทำดินแล้วเดี๋ยวดูมาดูใหม่ด้วย โอ้ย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  ปกติก็ไม่แหลกหรอก ดูมันแหลก อาการแหลกของอาการโคม่า ดูนะ ดูนะ ปับไม่พัง ชนพังดิ เอ้ยเอ้ย นั่น พัง โอ้โห อย่างโหด โอ้โห ลองทำอีกอย่างหนึ่งดิ จะทำได้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ ผมโหลดมาอยู่ด้วยอะ ไม่น่าได้หรอกมั้ง ลองดู ไม่ได้ครับ ส่วนใครที่อยากได้ mod นี้นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ วันนี้ขอจบเพียงไว้เท่านี้ครับ ไอ้โกเลมเหี้ย เอ้ย หวัดดีครับ กดออกแม่ง